พบกับสัมภาษณ์พิเศษ ดร.พิชาย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต คณบดีคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมนิด้า ประเมินผลงาน 1 ปีคสช.สอบตกปฏิรูปตำรวจ ติดกับดักรัฐธรรมนูญ เดินหน้าทำประชามติที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่
ภาพรวมของรัฐบาลในขณะนี้นะครับว่าที่ผ่านมา1 ปีเป็นอย่างไรบ้าง
ประเมินคะแนนทันทีเลยเนี่ยมันก็จะประเมินลำบากนิดนึงก็คงจะต้องดูลักษณะงานที่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูว่า จะได้ประมาณคะแนนประมาณเท่าไหร่นะ เราจะเริ่มจากงานที่คิดว่าที่สังคมเห็นและผมเองก็เห็นว่าเป็นงานที่เขาทำได้ดีนะครับก็คือเรื่องของงานทางด้านความมั่นคงนะ ซึ่งก็สามารถที่จะจัดระเบียบสังคมได้ค่อนข้างจะดีงานนี้เนี่ยก็คือว่าความรุนแรงอะไรต่างๆภายหลังที่คสช.เข้ามาเนี่ย ก็ลดลงไปอันนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ทำได้ดีอาจจะดีที่สุดถ้าเป็นคะแนนก็คือส่วนนี้จะสูงสุดนะครับ ถัดมาที่ผมคิดว่าเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันก็คือว่า งานในเรื่องของการจัดการปัญหาที่เชื่อมโยงกับต่างประเทศนะฮะอย่างเช่นปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับซึ่งอันนี้ก็มีความพยายามในการที่จะทำได้ค่อนข้างจะดีพอสมควรซึ่งไอ้ปัญหาค้ามนุษย์เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับปัญหาเรื่องของการประมงการประมงเถื่อนที่ผ่านมาเนี่ยปัญหานี้รัฐบาล อื่นๆเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้แล้วก็ปัญหาข้อสะสมไม่ว่าจะเป็นโรฮิงญาหรือปัญหาของเรือประมงไทยนะครับซึ่งเรือประมงไทยเนี่ยก็จะเชื่อมโยงกับการค้ามนุษย์ด้วยแล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยยุโรปก็ให้ใบเหลืองประเทศไทยก็คือว่าให้เตือนไทยให้เวลา6 เดือนถ้าไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องเรือประมงได้เรือประมงเถื่อนนะครับได้หรือว่าเรือประมงที่มีเครื่องมือทำลายล้างได้เนี่ยก็อาจจะระงับการนำเข้าสินค้าประมงไทยแล้วต่อมาเนี่ยรัฐบาลนี้ก็มีการจัดตั้ง ทีมงานที่เป็นยุทธศาสตร์ขึ้นมาเพื่อจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะในการที่จะบูรณาการต่างๆเนี่ย เพื่อแก้ปัญหานี้รวมทั้งแก้ปัญหาเรื่องของโรฮิงญาอย่างเป็นระบบมากขึ้นด้วย อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะถ้าเทียบกับรัฐบาล อื่นๆที่ผ่านมาส่วนอันที่3เนี่ยซึ่งที่ผมมองว่าก็ทำได้ดีพอสมควรก็คือเรื่องของการจัดการกับข้าราชการทุจริตนะครับ อย่างล่าสุดไม่นานมานี้เองก็เริ่มมีการโยกย้ายมีการจัดทำบัญชีรายชื่อข้าราชการระดับใหญ่ๆระดับสูงๆระดับอธิบดีผู้ตรวจอะไรต่างๆแล้วก็เริ่มมีการที่จะสอบสวนมีการที่จะโยกย้ายข้าราชการเหล่านี้เนี่ยออกไปนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ หมายความว่าไอ้กระบวนการการสอบสวนข้าราชการเหล่านี้เนี่ยมันคงไม่ได้จบที่การโยกย้ายแต่ว่าก็ต้องรันต่อไปหรือว่าทำต่อไปเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ในขณะเดียวกันก็พยายามใช้ วิธีการทางกฎหมายนะครับในการจัดการกับนักการเมือง ใน เก่าๆที่มีความเกี่ยวพันกับการทุจริตนะครับอย่างเช่นจัดการเรื่องของจำนำข้าวนะครับก็อันนั้นก็ทำไป ได้มากพอสมควรนะอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่ารัฐบาลเนี่ยทำได้ดีนะครับ ทีนี้ที่ทำได้ กลางๆเนี่ยก็อย่างเช่นเรื่องพยายามแก้ไข อย่างเรื่องลอตเตอรี่เนี่ยนะก็มีความพยายามแก้ไขนะครับ แต่ว่าเรื่องลอตเตอรี่คือในสายตาผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเรื่องลอตเตอรี่มันจะสำคัญอะไรนะคุณโก้ เพราะมันเป็นเรื่องคือโอเคแหละมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนหนึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ด้อยโอกาสบางส่วนผู้พิการแต่ว่ามันไม่ได้เป็นภาคเศรษฐกิจหลักอะไรเลยนะครับ มันจะมีการทุจริตช่อฉนกันในกินข้าวหัวคิวกันก็อยู่ในแวดวงนั้นนะครับแล้วก็คนที่เข้าไปซื้อ120 บาท110 บาท ก็ซื้อเพราะอยากเล่นการพนันอยากจะเสี่ยงโชคนะครับซึ่งก็แก้ได้ก็แก้ไม่ได้ในสายตาผมก็โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่า คนจำนวนมากในสังคมไทยเนี่ยก็ไม่ได้นิยมเล่นหวยอะไรนะครับไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่อะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นไม่ใช่เป็นปัญหาหลักแต่เมื่อหยิบยกเข้ามาแก้แล้วเนี่ย เมื่อรับปากว่าจะแก้มันก็คงจะต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้มันก็เสียเครดิตไปพอสมควรนะครับก็เห็นว่ามีความพยายามอยู่นะครับ ส่วน ปัญหาที่อาจจะดู แก้ค่อนข้างจะยากนะแล้วก็รัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่มี ความพยายามนะมีความพยายามในการแก้แต่ว่าก็แก้ได้เพียงระดับหนึ่งก็คือพวกราคาสินค้าทางด้านเกษตร เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกี่ยวพันกับ ตลาดโลกด้วยแล้วก็เกี่ยวพันกับกลไกภายใน อย่างล่าสุดเนี่ยอย่างภาคผลิตในปีนี้เนี่ยที่ดีขึ้นมาหน่อยก็คือเรื่องของราคายางนะครับ ในภาคการผลิตปีนี้เนี่ยเริ่มต้นภาคการผลิตเนี่ยก็สูงขึ้นจากปีที่แล้วหน่อย ปีที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะมีการ ปิดการผลิตของยางเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณ40กว่าบาทนะในช่วงนี้ก็ขึ้นมาประมาณ50กว่าบาทนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นกลไก ที่รัฐบาลก็พยายามเข้าไปแก้อะไรบางอย่างในการเชื่อมโยงกับประเทศผู้ผลิตยางทั้งหลาย ส่วนที่เป็นปมปัญหาอยู่ในภาคใต้เหมือนกันตอนนี้คือเรื่องของราคาปาล์มนะซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหามากปรากฏว่าปาล์มก็ราคาตกนะในช่วงนี้ ส่วนภาค การผลิตอื่นๆข้าวก็คงแน่นอนราคาก็คงจะต่ำกว่าสมัยยิ่งลักษณ์อยู่แล้วเพราะว่าอันนั้นเนี่ยก็เอาเงินของประเทศ 700,000 กว่าล้านเนี่ยลงไปให้กับเอาไปละลายนะฮะมาจำนำข้าวอะไรแบบนี้นะ พอถึงฤดูกาลนี้ก็ ก็หมายความว่าก็ข้าวเนี่ยก็เข้าสู่ภาวะปกตินะครับก็ตามราคาตามกลไกตลาดนะครับอันนั้นก็คงจะแก้ได้ตามสภาพนะครับ ส่วนในเรื่องของอื่นๆที่เขามีความพยายามทำก็คือว่าเรื่องของงบประมาณภาครัฐเนี่ย อันนั้นก็เห็นอยู่ว่ามีการพยายามทำมีการเร่งรัดในการเบิกจ่ายเงินนะครับให้ออกไปเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่าทำได้ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนช่วยบ้างเพราะว่าเงินภาครัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินทุนขนาดใหญ่ของประเทศที่จะลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับ ส่วนเรื่องอันนี้ก็ผมมองว่าก็เป็นคะแนนแบบปานกลางนะครับในซีกนี้ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับ
มีอะไรที่สอบตกไหมครับอาจารย์
ผมคิดว่าที่คะแนนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยก็คือในเรื่องของการปฏิรูป ซึ่งก็ไม่มีการพูดถึงมากนักโดยเฉพาะการปฏิรูปหน่วยงานที่สำคัญนะครับอย่างเช่นการปฏิรูปตำรวจ อันนี้เนี่ย รัฐบาลไม่เข้าไปแตะเลย ไม่เข้าไปทำอะไรเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหา มากทีเดียว แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนายกบอกว่าให้รัฐบาลหน้าเนี่ยมาแก้ปัญหา รัฐบาลหน้าแก้ปัญหาเนี่ยผมเองในฐานะที่เป็นประชาชนก็ไม่ค่อยเห็นความหวังอะไร เพราะว่าการแก้คือการปฏิรูปตำรวจเนี่ยมันต้องทำสองด้านควบคู่กันไปด้านหนึ่งเนี่ยก็คือต้องใช้อำนาจในการปรับโครงสร้างของระบบตำรวจทั้งประเทศนะฮะอย่างเช่นการปรับโครงสร้างยังไง อย่างในแง่ของแง่มุมของผมเนี่ยก็คือต้องปรับโครงสร้างให้ใช้โรงพักเนี่ยเป็นศูนย์กลางและตัดพวกส่วนเกินที่เป็นกองบัญชาการเนี่ยออกให้หมด แล้วก็ใช้โรงพักเนี่ยเป็นศูนย์กลางแล้วก็กำลังคนเนี่ย ก็ให้เข้าไปอยู่ตรงนั้นกำลังคนที่เป็นตัวจริงนะครับตอนนี้ที่โรงพักเนี่ยมีแต่อัตรากำลังคนจริงปฏิบัติงานเนี่ย บางที่ก็มีไม่ถึงครึ่งนะครับ หรือว่ามีน้อยกว่าอัตราที่ดำรงอยู่เพราะว่ามีคนมาช่วยงานที่กองบัญชาการเนี่ยเยอะก็ทำให้การปราบอาชญากรรมก็ดีการปราบยาเสพติดก็ดีเนี่ย ก็อาจจะทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะอันนี้คือในแง่ของโครงสร้างซึ่งจะต้องใช้อำนาจอาจจะใช้มาตรา 44 หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าท่านนายกไม่แตะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง ในตำรวจเหมือนกันก็คือการปรับวัฒนธรรมองค์การหรือว่าปรับพฤติกรรมค่านิยม ทีนี้การปรับวัฒนธรรมองค์การหรือการปรับค่านิยมเนี่ยมันต้องใช้คนใน นั่นก็คือหมายความว่า มันจะต้องมีทีมของตำรวจเองนะ ที่จะต้องมีความคิดในการปฏิรูปวัฒนธรรมและพฤติกรรมเป็นตัวตั้งตัวตีโดยเฉพาะตำรวจระดับผู้นำเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ คุณ พันตำรวจเอกสมยศเนี่ยก็เป็นผู้บัญชาการก็อาจจะต้องมีการจัดตั้งทีม เพื่อปฏิรูปวัฒนธรรมนะฮะภายในองค์การตำรวจควบคู่กับการ ปฏิรูปทางด้านโครงสร้างซึ่งอันนั้นต้องใช้อำนาจของคสช.คือถ้าทำสองอย่างนี้เนี่ยควบคู่กันไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะมีทิศทางพอสมควรแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่อยากเข้าไปแตะนะฮะ ก็เราก็คงจะหวังยากคราวนี้เพราะว่า คือการปฏิรูปหรือเปลี่ยนแปลงตำรวจเนี่ยมันจะมีแรงต้านเยอะ ขนาดมีอำนาจขนาดนี้ยังไม่ทำเนี่ย <laughs> รัฐบาลในอนาคตซึ่งไม่รู้ว่าจะมีอำนาจมากน้อยขนาดไหนเนี่ยคงไม่กล้าทำหรอกนะครับอันนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะฮะอย่างยิ่ง
การเข้ามาของคสช.ด้วยวิธีการรัฐประหารนะครับทำให้โจทย์ในการบริหารราชการของรัฐบาลที่มาจากคสช.เองเนี่ยยากกว่ารัฐบาลปกติมากน้อยแค่ไหนและตรงไหนที่น่าเป็นห่วงบ้างครับ
คือที่ยากกว่ารัฐบาลปกติก็คือความชอบธรรมในสายตาของต่างชาติ
ครับ
อันนั้นเนี่ยก็คือว่า ทำให้ต่างชาติเนี่ยมองสังคมไทยก็ในสายตาในเชิงลบโดยเฉพาะทางตะวันตก ซึ่งก็มีผลอยู่บ้าง เช่นอาจจะมีผลในเรื่องของ การถูกขึ้นบัญชี เรื่องของการอาจจะบางประเทศอาจจะขึ้นบัญชีเตือน ประชาชนของตัวเองว่าไม่ให้เข้ามาในประเทศไทยเพราะมีกฎอัยการศึกในช่วงแรกนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าการสินค้าบางประเภทเขาก็อาจจะระงับไปนะฮะ อันนั้นก็คืออาจจะได้รับผลกระทบบ้างในจากต่างประเทศ แต่ว่าภายในประเทศเนี่ย การเข้ามาโดยรัฐประหารและเป็นรัฐประหารที่ผมคิดว่าประชาชนจำนวนมากให้การสนับสนุน มันทำให้เกิดข้อได้เปรียบ มาก ข้อได้เปรียบอันแรกก็คือว่าหนึ่งเนี่ยคุณมีอำนาจมาก ถ้าว่าสามารถใช้อำนาจในทางที่ถูกต้อง ก็สามารถใช้อำนาจนี้เนี่ยแก้ปัญหาต่างๆที่รัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะว่าในรัฐบาลประชาธิปไตยนั้นเนี่ยมันมีกลุ่มผลประโยชน์ในการต่อรองเวลารัฐบาลจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ติดนู่นติดนี่ติดไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอำนาจเรื่องของอิทธิพลเนี่ย รัฐบาล ประชาธิปไตยเนี่ยก็เข้าไปดำเนินการค่อนข้างจะยากทีนี้รัฐบาลที่มาจากรัฐประหารเนี่ยก็สามารถใช้อำนาจเด็ดขาดในการที่จะจัดการกับพวกอิทธิพลมืดจัดการกับมาเฟียหรือว่าจัดการกับการทุจริตคอร์รัปชันนะครับหรือว่าจัดการเรื่องอื่นๆในการแก้กฎหมายอะไรบางอย่างอันนี้เป็นข้อได้เปรียบ ส่วนข้อได้เปรียบอีกอันหนึ่งที่คณะรัฐประหารชุดนี้เนี่ย ได้เปรียบกว่าคณะรัฐประหารสมัยตั้งแต่สมัยปี 34 ก็คือตรงนั้นก็คือว่า เขาเรียกอะไรนะปี 34 รสช.รสช.แล้วก็ได้เปรียบคมช.เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย คณะรัฐประหารชุดนี้เนี่ย เกิดขึ้นภายใต้สังคมรับรู้ว่าคณะผู้ทำเนี่ย ไม่ได้มุ่งหวังจะแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว นะครับ แต่มีเจตจำนงที่อยากจะเข้ามาเพื่อจะคลี่คลายความขัดแย้งแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมากทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นข้อได้เปรียบ พอมีข้อได้เปรียบตรงนี้เนี่ยงั้นเวลาทำงานอะไรเนี่ยก็จะมีฐานของประชาชนให้การสนับสนุน
ครับ
แล้วก็บวกกับ บุคลิกภาพของท่านนายกเนี่ย ก็เป็นบุคลิกภาพที่เรียกว่าการพูดหรืออะไรต่างๆเนี่ยแม้ว่าด้านหนึ่งเนี่ยในสายตาของชนชั้นกลางเนี่ยอาจจะดูท่านในช่วงแรกๆนะฮะก็คือท่านพูดตรงไปตรงมานะฮะ แล้วก็อาจจะพูดบางทีก็หลุดคำไม่เหมาะสมมาบ้างนะฮะแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยกลับชอบนะฮะในการคือพูดเหมือนกับจริงใจนะฮะเป็นคนง่ายๆพูดกันเองอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เหมือนกับชาวบ้านจะชอบแล้วก็ได้รับคะแนนนิยม
ครับ
พอสมควรถึงขนาดมีการประเมินในแวดวง นักวิชาการบางส่วนว่าถ้ามีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงณเวลานี้นะครับ ดีไม่ดีคุณประยุทธ์เนี่ยแหละจะได้รับเลือกเป็นนายกนะครับเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบ
ครับ
ถึงความสามารถของการเป็นนายกการแสดงบทบาท นะครับกับรัฐบาลกับนายกยิ่งลักษณ์ในอดีตหรือว่าแม้กระทั่งนายกอภิสิทธิ์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีการแสดงบทบาทหน้าที่เนี่ยได้เหนือกว่าอยู่อันนี้ก็เพราะเงื่อนไขพิเศษอย่างที่ว่าอันนั้นเป็นข้อได้เปรียบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้ รัฐบาลเนี่ยก็สามารถอยู่ได้มาเป็นเวลาระยะ1 ปีเนี่ยโดยยังแทบไม่มีใครไล่เลยนอกจากว่ากลุ่มเล็กๆที่เขามีอุดมการณ์ที่ไม่ชอบการรัฐประหาร
ครับ
แต่ไหนแต่ไรมานะครับ
อาจารย์บอกว่าอยู่มา1 ปีเนี่ยแทบไม่มีใครไล่เลยแต่ว่าเหมือนกับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ยากขึ้นสำหรับรัฐบาลหรือเปล่าครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายกเองก็ออกมาบอกว่าที่ผ่านมาเป็นแค่หนังตัวอย่างแค่ 10%เท่านั้น
อืม ครับ
ของจริงคือหลังจากนี้และตอนนี้ก็ยิ่งถกเถียงกันเรื่องของการทำประชามติการเลือกตั้งด้วยซ้ำ
ครับ
โจทย์มันจะยากขึ้นกว่าปีแรกใช่ไหมครับอาจารย์
คือหลังจากนี้มันจะมีความยากขึ้นเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นปมปัญหาของสังคมไทยมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้สังคมไทยเนี่ยเกิดความขัดแย้งเกิดการต่อสู้บาดเจ็บล้มตายกันมาก็เยอะเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ย คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยก็เป็นความพยายามของคณะผู้ร่างของอาจารย์บวรศักดิ์และก็ทีมงานเนี่ยที่พยายามที่จะแก้ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญฉบับเก่านะครับ ก็มีความพยายามที่จะสร้างดุลอำนาจขึ้นมาอย่างสมดุล ที่ผมได้ยินแล้วก็ที่ประชาชนทั่วไปได้ยินด้วยเนี่ยก็คือเรื่องของการพยายามจะเพิ่มอำนาจ ของพลเมือง
ครับ
นะครับขึ้นมานะซึ่งอันนั้นก็เป็นหลักการทั่วไปในสังคมประชาธิปไตยนะครับก็คือว่า ทำให้พลเมืองเนี่ย ทำให้ประชาชนกลายเป็นพลเมืองเพื่อเป็นการเพิ่มอำนาจ
ครับ
ในการเข้ามา ต่อรองกับอำนาจรัฐ ทีนี้อาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยเขาพยายามที่จะสร้างดุลอำนาจรัฐธรรมนูญฉบับนี้พยายามสร้างดุลอำนาจอันนี้โดยใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกลไกการสร้างดุลอำนาจอันนี้เนี่ยก็คือว่าลดอำนาจของทุนลง อำนาจของทุนเนี่ยคืออำนาจของทุนที่ผ่านพรรคการเมืองเนี่ยลงนะครับ และในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะไปเพิ่มอำนาจของ ภาคประชาชนและอำนาจของราชการ ขึ้นมานะฮะ เพื่อที่จะ ทำให้เกิดความสมดุลในสายตาของกรรมการร่าง ทีนี้พอไปลดอำนาจของทุนเนี่ย ลดยังไง ก็ลดโดยการเรื่องสร้างระบบการเลือกตั้ง นะฮะใหม่ ระบบการเลือกตั้งใหม่ก็ที่เรียกว่าระบบสัดส่วนผสมเนี่ยก็เป็นการลดอำนาจของทุนอย่างหนึ่ง ก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือลดจำนวนสสลงจาก400สสเขตนะครับเหลือ250นะครับอันนั้นก็คือเป็นการลดอำนาจของทุนในระดับพื้นที่นะครับซึ่งสมัครเป็นสสในระดับเขตพื้นที่นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าลดอำนาจนายทุนเจ้าของพรรค นะฮะก็คือหรือว่าอำนาจกรรมการบริหารพรรค อันนี้ก็คือในเรื่องของระบบบัญชีรายชื่อนะครับซึ่งระบบบัญชีรายชื่อเนี่ยของเดิมเนี่ย ก็คือว่านายทุนหรือว่าหัวหน้าพรรคเป็นผู้กำหนด ว่าผู้สมัครคนไหนจะเป็นขึ้นบัญชีเป็นบัญชีที่1 2 3 4เรียงลำดับไปแล้วว่าเวลาเลือกเนี่ยเขาเลือกได้ตามลำดับนะครับใครลำดับหนึ่งก็ได้ไปก่อน ประชาชนไม่มีส่วนกำหนด ก็ไปเพิ่มเป็นบัญชีรายชื่อแบบเปิดให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้กำหนด ว่า เมื่อประชาชนเลือกพรรคกแล้วเนี่ยก็ให้กากบาทอีกกาหนึ่งนะครับไปเลือกคนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อด้วยเพราะงั้นเนี่ยระบบใหม่ที่ออกมาเนี่ยตอนนี้เราสามารถกากบาทได้3ครั้ง คือกากบาทครั้งแรกคือเลือกสสเขตอันที่2ก็คือเลือกพรรคอันที่3ก็คือเลือกคนในบัญชีรายชื่อพรรค อันนี้ก็ทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย มีอำนาจขึ้นมาในการกำหนดคนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ ก็เป็นการลดอำนาจของนายทุนเจ้าของพรรคอันนี้ก็ทำให้พรรคการเมืองเนี่ยหรือว่ากลุ่มทุนเนี่ยก็คงไม่พอใจ แล้วก็ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยังมีกลไกอีกหลายอย่าง ที่อาจจะทำให้ กลุ่มทุนเนี่ยลดอำนาจ ถูกลดอำนาจลงไม่ว่าเป็นเรื่องของ การจัดทำงบประมาณอะไรต่างๆหรือกระบวนการตรวจสอบอะไรต่างๆนะครับที่มีมากขึ้นนะฮะ แต่ว่ามันก็คือมันมีความน่าประหลาดอยู่อันหนึ่งนะครับก็คือในฉบับรัฐธรรมนูญฉบับร่างเนี่ยมันก็มีการให้อำนาจนายก สามารถที่จะออกกฎหมายเป็นกรณีพิเศษได้นะในมาตรา 181 182 เนี่ยก็คือสามารถเสนอขึ้นไปเสนอกฎหมายแล้วก็ให้เปิดอภิปรายตัวเองถ้าไม่มีการอภิปรายก็ให้กฎหมายเนี่ยผ่านไปเลยอะไรแบบนี้ แต่ว่าอันนี้ก็หลายฝ่ายก็เสนอให้ตัดออกนะซึ่งอันนี้ก็ประหลาดเพราะว่าอันนี้กลายเป็นเพิ่มอำนาจทุน นะฮะด้านหนึ่งบอกว่าจะลดอำนาจทุนแต่ว่าบางมาตรากลับไปเพิ่มอำนาจทุนนะฮะ ทีนี้ในการ เพิ่มอำนาจรัฐมาจากไหนบ้างในการเพิ่มอำนาจรัฐเนี่ยหลักๆที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะมีอยู่2ประเด็นหลักๆก็คืออันแรกคือเพิ่มอำนาจรัฐในเรื่องของ การเข้ามาเป็นตัวแทน ผ่านสวที่ให้อดีตข้าราชการเก่าระดับปลัดกระทรวงหรือผบ.เหล่าทัพเนี่ยเลือกกันเองนะฮะมาเป็นสวนะฮะกลุ่มหนึ่งอันนี้ก็คือว่าเป็นการแบ่งพื้นที่อำนาจให้กับข้าราชการนะครับส่วนอีกอันหนึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจะสาหัสพอสมควรถ้าในแง่ของอำนาจของทุนนะฮะก็คือในการโยกย้ายข้าราชการระดับปลัดกระทรวงเนี่ยมันจะมีคณะกรรมการพิเศษซึ่งประกอบด้วยข้าราชการ เกษียณเนี่ยมาเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็เสนอชื่อ ให้กับครม.เป็นผู้เลือกนะฮะอันนี้ก็เท่ากับเป็นลดอำนาจเขานะฮะซึ่งกลุ่มนักการเมืองนายทุนเนี่ยก็คงจะรู้สึกหงุดหงิดพอสมควรกับประเด็นนี้นะฮะ ทีนี้ ที่ไปเพิ่มอำนาจประชาชนก็มีอะไรบ้าง ก็มีการตั้งองค์กรต่างๆสารพัดองค์กรล่าสุดมีการสรุปแล้วว่ามีทั้งหมด30กว่าองค์กรนะฮะองค์กรเดิมมันมีอยู่9องค์กรองค์กรอิสระแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก20กว่าประมาณ30องค์การ ที่เข้ามานะฮะ แล้วก็อย่างเช่นสมัชชาพลเมืองนะสมัชชาคุณธรรม คณะกรรมการประเมินผลแห่งชาติอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็เข้าใจว่าก็เป็นเจตนารมณ์ที่ดี ที่เพิ่มการตรวจสอบ ให้กับภาคที่ไม่ใช่ภาครัฐโดยตรงจะเรียกว่าภาคประชาชนก็ไม่ได้เพราะคุณสมบัติของคนที่ไปอยู่ในองค์การเหล่านี้เนี่ยจำนวนมากเนี่ยก็เป็นข้าราชการเก่านะฮะที่กำหนดคุณสมบัติไว้ค่อนข้างสูงและประชาชนเองก็เข้าถึงได้ยากหน่อยนะฮะแต่ก็โทนก็บอกมาว่าก็เป็นการเพิ่มอำนาจประชาชนแต่ว่าตรงเนื้อหาเนี่ยมันก็อาจจะถูกตั้งคำถามได้เหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นการพยายามเพิ่มอำนาจประชาชนก็คือว่าเรื่องของการพยายามที่จะ จัดสิ่งที่เรียกว่าจังหวัดจัดการตัวเองขึ้นมาในแง่ของการปกครองท้องถิ่น ซึ่งอันนี้ก็ไปกระทบกับกระทรวงมหาดไทย กระทบกับข้าราชการก็คือเป็นการลดอำนาจราชการนะฮะและไปเพิ่มอำนาจประชาชนซึ่งอันนี้ก็คงจะทำให้ทางข้าราชการมหาดไทยเนี่ยก็คงจะรู้สึกหงุดหงิดและก็มีการเคลื่อนไหวออกมาคัดค้านพอสมควรเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยแล้วก็มีการที่จะไปชักชวนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะออกมาร่วมสนับสนุนด้วยนะครับอันนั้นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่อาจจะได้รับผลกระทบ จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยลดอำนาจทุน ก็จะทำให้นายทุนเนี่ยผ่านพรรคการเมืองเนี่ยไม่พอใจแล้วก็เขาก็มีแนวโน้มถ้าว่ามีการลงประชามตินะฮะก็จะคว่ำรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ ไปลดอำนาจของราชการ โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยในแง่ของจังหวัดจัดการตนเองก็อาจจะทำให้ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยซึ่งทรงพลังอำนาจอยู่มากในสังคมไทยอยู่เนี่ยนะถึงแม้ว่าอาจจะอำนาจจะลดลงแต่ว่าก็ยังมีอำนาจอยู่ก็อาจจะใช้เครือข่ายเนี่ย ผ่านกลไก การปกครองท้องที่ ไม่เอาด้วยกับรัฐธรรมนูญนะฮะ ส่วน อีกอันหนึ่งคือในแง่ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเมื่อภาพรวมเป็นอย่างนี้ มันก็โอกาสที่ จะผ่านไปใช้เนี่ยมันก็จะมีความยากลำบากนะฮะแต่ทีนี้ถ้าถามในภาพรวมใหญ่ของรัฐธรรมนูญเลยเนี่ยคือผมคิดว่ามันก็ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันก็ยังมีจุดอ่อนที่สำคัญมากอันหนึ่งซึ่งอาจารย์ทางทีมผู้ร่างเนี่ยไม่สามารถที่จะข้ามพ้นกรอบอันนี้ไปได้ คือกรอบที่ว่าเนี่ยคือว่ากรอบที่ยังใช้ ระบบการเมืองในแบบระบบรัฐสภานะฮะกับประเทศไทย นะฮะไอ้กรอบแบบระบบรัฐสภา ที่ใช้ในประเทศไทยเนี่ยก็คือใช้มาตั้งแต่ 2475นะหลังจากเปลี่ยนแปลงปกครองก็ใช้ระบบกรอบรัฐสภามาตลอด และภายใต้กรอบนี้เนี่ย ก็ปรากฏว่าก็ไม่สามารถแก้ปัญหา อะไรให้กับสังคมไทยได้เพราะว่าจุดอ่อนที่สำคัญก็คือว่า ในกรอบนี้เนี่ย กลุ่มการเมืองต่างๆที่เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่มีความกระจัดกระจายและมีการต่อรองผลประโยชน์ ระหว่างกลุ่ม มันยากที่จะผลิตนักการเมืองที่เป็นรัฐบุรุษขึ้นมาจากกรอบ การเมืองแบบนี้ได้ในบริบทของสังคมไทยนะครับ มันก็เลยทำให้การแก้ปัญหาการพัฒนาสังคมไทยเนี่ยก็สะดุดเป็นระยะระยะนะครับ และเราจะสังเกตนะครับว่า สังคมไทยเนี่ยจะข้ามพ้น จุดที่เรียกว่าจุดที่เป็นขั้นบันไดเนี่ยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย เมื่อไม่มีระบบรัฐสภา
อืมครับ
อันนี้นี่พูดคล้ายๆกับผม มองเห็นด้วยกับการรัฐประหารในอดีตแต่ที่จริงเนี่ยนี่เป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์อันหนึ่งนะครับทีนี้ คณะกรรมการยกร่างของอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยก็ติดอยู่ในกับดักนี้อยู่นะครับ นี่ในสายตาผมเนี่ยระบบที่มันล้มเหลวแบบนี้ มันก็ไม่สามารถที่จะสร้างการปฏิรูปได้
ครับ
เพราะการปฏิรูปเนี่ยมันต้องอาศัยสองเงื่อนไขหลักควบคู่กันไป เงื่อนไขแรกก็คือผู้นำที่มีอำนาจค่อนข้างจะเด็ดขาดมีอำนาจมากอ่ะ
ครับ
สองกลุ่มผู้นำนะไม่ใช่เฉพาะตัวผู้นำคนเดียวนะกลุ่มผู้นำก็คือผู้นำและคนรอบข้าง นะฮะที่เป็นกลุ่มผู้นำเนี่ยจะต้องมีจิตใจของการพัฒนา ยกระดับคุณภาพชีวิตของชาติแล้วก็ไม่ทุจริตฉ้อฉลถ้าสองเงื่อนไขประกบ เข้าด้วยกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดการปฏิรูปประเทศ
ครับ
แต่ระบบรัฐสภาเนี่ย ปิดโอกาส ที่จะสร้างเงื่อนไขแบบนี้ขึ้นมา
ครับ
ทีนี้เมื่อระบบรัฐสภาปิดโอกาสแบบนี้เนี่ยมันก็มีระบบอื่นที่เราจะสามารถทดลองได้นะครับก็คือระบบการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรง
ครับ
การเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงเนี่ย ก็ทำให้มีโอกาสที่จะได้ผู้นำที่มีอำนาจมาก นะฮะอันนั้นคือเข้าเงื่อนไขแรกและอีกอันนึงเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ที่จะได้ผู้นำหรือกลุ่มผู้นำที่มีจิตใจพัฒนา หรืออาจจะได้กลุ่มผู้นำหรือผู้นำที่เป็นทรราชก็ได้นะฮะก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะเพราะมันมีตัวอย่างในต่างประเทศทั้งสองแบบนะฮะอย่างเช่นฟิลิปปินส์เนี่ยได้มาโกสมาก็เจ๊งนะครับแต่ว่าบางประเทศ ที่ก็ได้ผู้นำที่ดีมานะฮะคือหลังประเทศฟิลิปปินส์หลังมาโกสเนี่ยก็ตอนนี้ได้อาควิโนมาก็ประเทศก็ไปได้ดีนะฟิลิปปินส์ตอนนี้เนี่ยเริ่มฟื้นฟูเศรษฐกิจก็เริ่มเติบโตสูงกว่าประเทศไทย หรืออย่างอินโดนีเซีย ในช่วงแรกได้ซูการโนมา ได้ซูฮาโตมาก็แย่แต่ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มดีนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
งั้นถ้าให้ประเมินในภาพรวมครับอาจารย์คสช.ทำมา1ปีตั้งแต่ปรองดองมาสู่โรดแมปการปฏิรูปแล้วตอนนี้จากปฏิรูปกำลังจะเดินไปสู่รัฐธรรมนูญที่อาจารย์บวรศักดิ์ว่าบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปแล้วก็ให้อำนาจพลเมือง
ครับ
อยากให้อาจารย์ลองประเมินอนาคตอันใกล้ของประเทศไทยหน่อย จะเป็นอย่างไรบ้านเมืองจะกลับมาดีหรือว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าท้ายที่สุดเดี๋ยวมันก็จะกลับไปสู่วังวนเดิมสู่การรัฐประหาร
ครับ ถ้าในระยะใกล้เนี่ยนะครับ ดูว่าคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยแนวโน้มตอนนี้เนี่ยเขาจะตัดสินใจทำประชามติ เพราะว่ามีกระแสเรียกร้องจากกรรมาธิการร่างเองจากสปช.เองนะครับซึ่งก็เป็นเสียงเรียกร้องที่มีน้ำหนัก นะที่จะทำให้รัฐบาลหรือคสช.เนี่ยต้องฟังนะครับทั้งที่ในสายตาของผมเนี่ยเป็นการเรียกร้องที่ไร้เหตุผลอย่างสิ้นเชิงนะครับในการเอารัฐธรรมนูญไปทำประชามตินะฮะ ผิดหลักการการทำประชามตินะฮะ ก็เป็นความปรารถนา ของคณะกรรมาธิการร่างเองที่อยากจะทำให้ตัวเองได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์นะว่าเขียนรัฐธรรมนูญที่ประชาชนให้การรับรองนะฮะเพราะเขาประเมินว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยคงจะผ่านนะครับแต่ผมประเมินว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยจะไม่ผ่านดังที่ได้บอกคุณโก้ตะกี้เนี่ยนะครับก็คือว่าถูกคัดค้านจากพรรคการเมืองนะฮะด้วยในประเด็นนั้นอาจจะถูกคัดค้านจากทางฝ่ายมหาดไทย อาจจะถูกคัดค้านจากฝ่ายของบรรดาเสื้อแดงซึ่งอันนี้เสื้อแดงนักวิชาการเสื้อแดงเนี่ยเขาคัดค้านในประเด็นที่ว่า รัฐธรรมนูญนี้ไม่มีความชอบธรรม ในกระบวนการร่างนะฮะ คัดค้านตรงนั้นเลยนะที่เป็นรากฐานเลย ส่วน คนที่อาจจะ คัดค้านรัฐธรรมนูญอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่ผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่แปลกนะเพราะว่าพูดคุยหลายคนก็สะท้อนความเห็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะก็คือกลุ่มที่สนับสนุนแล้วก็อยากให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกต่อก็จะไม่เอารัฐธรรมนูญด้วยนะฮะเพราะเขามองว่าถ้ารัฐธรรมนูญคว่ำเนี่ย คุณประยุทธ์ก็จะเป็นนายกต่อไปอีกเป็นปีอ่ะเขาอยากได้คุณประยุทธ์เป็นนายกต่อก็จะคว่ำรัฐธรรมนูญในกลุ่มนี้ก็มีนะครับและแถมเป็นกลุ่มชนชั้นกลางมีการศึกษาดีด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือโอกาสที่รัฐธรรมนูญไม่ผ่านเนี่ย มันก็จะมีสูงนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านเนี่ย คนที่รับผิดชอบก็คือใคร ก็คือแน่นอนว่าคณะกรรมาธิการร่างก็ต้องรับผิดชอบตรงๆเต็มๆสปช.ก็ต้องรับผิดชอบก็ต้องไป อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมคิดว่าปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้คือคสช.
ครับ
ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้เพราะคสช.เนี่ยเป็นผู้ตั้ง
ครับ
คณะกรรมาธิการเองนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญในการตั้งสปช.
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรัฐธรรมนูญที่เป็นผลผลิตจาก คณะกรรมการยกร่างและก็สปช.ไม่ผ่านเนี่ยก็ย่อมกระทบถึงคมช.
ครับ
คราวนี้แหละมันก็จะมีการตั้งคำถามถึงความชอบธรรม
ครับ ครับ
ของตั้งแต่ผู้กำเนิดคณะกรรมาธิการยกร่าง
ครับ
ตัวกรรมาธิการยกร่างเองนะฮะแล้วก็ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่จะทำยังไงจะเอาวิธีไหนก็จะมีคนเสนอก็มาเยอะแยะเลยจะเอายังไง
ครับ
นะฮะก็จะมีอาจจะมีนักวิชาการเสื้อแดงหรือบางส่วน
ครับ
อาจจะเสนอว่างั้นต้องเปลี่ยนกระบวนการร่างหมดให้รัฐธรรมนูญเนี่ยยึดโยงกับประชาชน
ครับ
ต้องมีระบบสสรเลือกมา
เพราะฉะนั้นก็คือต้องรอดูเหตุการณ์ณห้วงเวลานี้อีกทีนะครับ
ครับ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
บ้านเมืองเราสงสัยคงต้องรบกวนอาจารย์พิชัยอีกครั้งในช่วงเวลาของการทำประชามติแล้วมาลุ้นกันว่าผ่านไม่ผ่านแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างอาจารย์พิชัยประเมินไว้หรือไม่ว่าสุดบ้านเมืองน่าจะเข้าสู่ความวุ่นวาย
ครับ ครับ ครับ
ทั้งในสองช่วงนะครับวันนี้คงต้องขอบคุณอาจารย์พิชัยมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เรื่องของรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งสำคัญนะครับจะสามารถหยุดยั้งความขัดแย้งหยุดยั้งปัญหาบ้านเราได้จริงหรือไม่หรือว่าท้ายที่สุดจะเดินหน้าไปสู่วังวนในอดีตก็เป็นประเด็นที่ต้องติดตามครับ
หมดเวลาแล้วครับสำหรับเจาะข่าววงในในสัปดาห์นี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง News One ทีวีของประชาชน สวัสดีครับ